สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้เพชรพารวยหรือว่านารีภักดีก็มาอยู่ศาลเจ้า ย่าสไบทองนะคะเนาะเจ้าแม่ตะเคียนเนาะค่ะเนาะ เจ้าแม่ตะเคียนเจ้าย่าสไบทองนะคะเนาะ แม่ร่างทรงแม่นิดสิมาทำพิธีขอโชคขอลาภอยู่ณตรงนี้เนาะค่ะเนาะอยู่ วัดทะป่าอุทยานอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเนาะค่ะนี่ตะเคียนนี่ค่ะ นี่นะคะเจ้าแม่ตะเคียนแม่ย่าสไบทองนะคะไปเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งเนาะค่ะว่า ร่างแม่นิด จะมาขอตัวเลข กับแม่ตะเคียนแม่ย่าสไบทองเนาะสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะเฮามาติดตามเบิ่งกันเด้อค่ะว่า จะได้ตัวเลขตัวไหนอะไรยังไงเนาะค่ะเนาะ ไป อีกสักครู่เนาะค่ะไปเฮามาเบิ่งกันเด้อค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะเนาะ กำลังพิธีกำลังสิเริ่มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮามาตาม แม่ร่างนิดเนาะค่ะเนาะร่างทรงแม่นิดนะคะเนาะ
ลุ้นไปด้วยกันว่าจะได้ตัวไหนนะทุกคน
ลุ้นนำกันเด้อค่ะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ พิธีกำลังเริ่มนะคะเนาะ นั่งลุ้นกันเนาะค่ะ
พ่อไม่ยกอันนี้ให้ก่อน ให้แม่ยกบอก
ขอโชคขอลาภยกแม่ตะเคียนทอง แม่ตะเคียนที่ร่ำลือให้หมดออก มาเต็มๆวันนี้ลูกช้างเดิมขอโชคขอลาภไปเด้อสาธุสาธุ
แรงมากนะครับ
มือสั่น
จุดธูปก็สั่นแล้วครับ
จุดธูปก็มือสั่นแล้วนะครับ
มือสั่นค่ะ โอ้ร้อง
เป็นยังไงมั่ง ลูกหลานมาหานี่
เปิดไฟว่าสัก
หมุนเด้อแม่เด้อ เป็นยังไง เป็นไรร้องไห้
เจ้าที่แรงมากนะคะเนาะ แรงมากนะคะจุดธูปก็ร้องเลยนะคะ
จุดธูปก็สั่นเลย
จุดธูปก็สั่น
แรงตรงนี้เพราะว่าเป็น ภูมิเก่าแล้วก็โบราณ ตรงนี้
ดูตะเคียนนะคะนี่ ต้นตะเคียนแม่ย่าสไบทองนะคะ นะคะ ตะเคียนแม่ย่าสไบทองด้วยค่ะ
เข้ามาแล้วนะคะก็ร้องไห้
อ๋อ
ลูกยังเด้อ
ไม่ได้มาลบหลู่หรอก
ใครเนาะเข้ามาเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนทองบอก
แม่บอก
แม่บอกเข้ามาแม่
เป็นยังไงแม่
มา
ทำไมแม่ดีใจหรือยังไง ในลูกหลานมาหาเยอะแยะเลย มาแต่ไกลด้วย ก็ไม่เคยมาหาแม่ด้วย มาครั้งแรกบอก ลูกหลานมาครั้งแรก
ขอโชคขอลาภกับแม่นี่แหละ
มาพึ่งพาอาศัยแม่ มาคารวะแม่
ถ้าแม่ให้อีกก็จะมาเรื่อยๆนะ
ถ้าแม่ให้ ก็จะมาคารวะแม่เรื่อย
ขอโชคขอลาภ
ขอโชคขอลาภแม่หน่อย
จะเคยแม่
สมุด
อย่างน้องแม่เขียนให้หน่อย
นี่ครับผมเขียนให้หน่อยครับ
ขอโชคขอลาภ แม่ตะเคียน
ขอ3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ
เอา แล้วก็
แม่เขียนให้แล้วนะครับ
ของที่เราใช่ไหม
มันเลข8 8 9
เลขไหนน้อนี่เนาะ
เลขไหนเนาะ
069บ่
069เลยคุณผู้ชม
069หรือเปล่านะครับทุกคนลองแปลดูนะ
จริงไม่ชัด
ถ้ามองมาจากฝั่งนี้ก็จะเป็น690เนาะ
ไอ้เม็ดเดียวว่าจะมีเลข2ตัวมี
ขอเม็ดเดียวเน้นๆสักคู่นะครับแม่ แม่ไปแล้ว
ออกแล้ว
ออกแล้ว
ออก
ออกแล้วบอก
ออกแล้ว
ออกแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างเพิ่นเข้ามาแรงมากสัมผัส
เข้ามาแรงมาก
สัมผัสยังไงบ้างเมื่อกี้นี้
ก็ แม่เข้ามาก็แกไม่พูดเนาะ แกก็มาก็มีแต่ร้องไห้อย่างเดียวเนาะแกไม่ได้พูด เหมือนแกดีใจมากหรือเปล่าว่ามันไม่มีใครมาไม่เคยมีใครมา
อื
แบบ
2-3 2-3 ปีแล้วที่ไม่มีใครมา
สองก็หนึ่งมัวไม่เลย เขามาเขาก็
ไม่มีใครมา
ก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเนาะก็มีแต่ร้องไห้นะแม่เขามีแต่ร้องไห้เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
อืม
แต่ว่าคือที่เห็นก็เขาให้แค่นี้แหละ
อืม
เป็นเลขอะไรเนาะนี่แม่
แต่ในที่แม่เห็นเนาะตรงเนี้ยมันจะเป็นเลข8ตรงนี้ก็จะเป็นเลข8ข้างล่างนี่ก็เป็นเลข9เขาก็ให้แค่นี้เอง
อืม
ใช่
89
คู่เดียวเน้นๆเลย
คู่เดียวเน้น
ก็ไม่มีเลขอื่น แต่ว่าเลข9กับเลข6ตัวเดียวกันเนอะ
9กับ6ตัวเดียวกัน89 69อุ้ย
แล้วจะเขียนเลข8ที่นี่มันมา
86
อ๋อเหมือน
89
ไม่ให้แค่89
ให้แค่89
ก็เขาให้แค่นี้ก็เห็นแค่นี้ด้วย
89 69
89คู่เดียวเน้นๆเลย
ใช่
แต่9ก็ระวัง6เนาะ
จ้ะ
กลับหัวไว้ด้วย
เห็นมือสั่นตั้งแต่จุดธูปแล้ว
อุ้ย คือมีอาการตั้งแต่ตอนที่มาแล้ว ก็เดินไปก็คือมันอยู่นิ่งไม่ได้ นั่งนิ่งไม่ได้ก็คือจะเดินไป พอไปนั่งไหว้หลวงปู่ก็มีอาการคลื่นไส้ก็เลยเดินออกมา แต่ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอก
ครับ
ก็มีอาการแบบคลื่นไส้มากเลย
คือไม่อยากจะเข้า อยากจะสื่อ
ใช่
แบบว่าแม่เคยมา
แรงแรงมากเลยเนาะ
แรงมาก
แรง คนลุกไหมเมื่อกี้นี้แรงไหม
เจ้าแม่ตะเคียนทอง
เจ้าแม่ตะเคียนทองแม่สบาย
ดี
ดีใจ
ที่แม่มาเยี่ยมครับ
อันนี้มา
ก็เลยดีใจ
ถูก
แม่
ตามฉบับเนาะมา
จ้ะ
แม่ย่าสบายทองแม่ย่าสบายทอง
สบายทอง
ลองเขียนใหม่แบบชัดๆไหมเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปเสี่ยงโชคเนาะ
อันนี้ก็
ชัดไหม
แล้วก็นี่ก็ชัดอยู่ก็ตีเอาเองก็ได้
เนาะเอาตัวนี้เลยก็ได้เนาะ
เลขอะไรแม่พูดอีกครั้งหนึ่งก็ได้
อันนี้ก็89แม่เขาจะให้
89
89ตัวเดียวเลย
89ตัวเดียว
เป็นศูนย์ก็ได้
ใช่ก็
ศูนย์
ไปตีเป็น9เป็น6ก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่เพิ่นสิเบิ่งเอาเนาะค่ะ
แล้วแต่เขาจะ
สายตาเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้บางคนตีถือสามตัวก็ได้เนาะค่ะเนาะที่สายตาเขา
ครับตอนนี้แก้ไขอะไรไม่ได้คือแม่ให้ตอนแม่ให้แม่เขียนให้เอง
จ้ะ
ค่ะ อันนี้คือ
ไม่ได้แก้ไขเลยคือแม่ให้
ค่ะ
แค่นี้ก็คือแค่นี้เลย
แม่ย่าเขียนให้แบบนี้ก็ให้ FC ไปตีเอาเนาะค่ะเนาะไปแปลเอาตีเอา
609
แต่ว่าที่แน่ๆก็คือ89เนาะค่ะเนาะ
960ก็ได้
เหมือน069ก็แล้วแต่เนาะครับ
ครับ
แม่
ก็คือเป็น89ครับผม89ครับ
ครับแม่นิดร่างทรงมาครั้งแรกนะครับมาที่นี่
มากนี่นะคะเนาะแม่ย่าตะเคียน
ยังไม่เสร็จเลย
ค่ะ
มันขึ้นมายังไงแม่นิด
เหมือนเขา
ร่างทรงแม่นิดเนาะค่ะมาครั้งแรกที่นี่นะคะเนาะ มาแล้วก็ร้องไห้อย่างเดียวนะคะเนาะแม่ย่า
ที่มา เพราะว่าไม่เคยมาเนาะ หนูไม่เคยมาที่นี่ด้วย ไม่เคย
เราไม่คิดว่าจะได้มาที่นี่ด้วยเนาะ
ก็ไม่เคยได้กราบไหว้อะไรแกก็มาไหว้เฉยๆไม่ได้มีใบอันนี้ ครู
เพราะตั้งแต่เข้ามาก็มีอาการแล้ว มีอาการแบบเหมือน มันควบคุมตัวเองไม่ได้น่ะ เหมือน จะมีอาการอาเจียนบางทีก็จะมีอาการแบบ เหมือนมี ธูปมีอะไรหอมๆมีน้ำอบมีอะไรลอยตาม ใช่เนี่ย มีกลิ่นแปลก
เขาตามมาตั้งแต่โน่นตั้งแต่บ้าน
ๆตามมาตั้งแต่บ้านแม่
ครับทุกคนนะครับแม่นิดนะครับขอบคุณแม่นิดมากๆถ้าชอบถ้างวดนี้เข้างวดหน้าแม่ก็ต้องมาอีกนะครับเนาะ
ร่างทรงแม่นิดนะคะนะ
ได้มาอีกแน่นอนครับ ถ้างวดนี้เข้า
งวดหน้าตามอีก
งวดหน้า
พิมพ์คำว่ารอด้วยครับเนาะ
ค่ะ
ทุกคนนะครับ
งวดหน้าตาม ถ้าเข้า3ตัว2ตัวเนาะค่ะเนาะ
แม่นิดอยากจะฝากอะไร FC ไหมในขณะที่แม่นิดเป็นร่าง มีอะไร
ใส่ชุดสีส้มแดง นี่บอก
ส้มอะไร
ชุดนี้บ่ค่ะ
ครับชุดที่
น่าจะเป็น
นี่ชุดนี้
แดง
นี่ส้มแดงๆเนี่ย
ส้มแดง
โอ้ฝาก FC ด้วยครับ
ชุดนี้สวย
มีหลายสี
ถ้าใครมีโชคมีลาภ
ไม่
ฝากชุดด้วยครับ
แกรวบ
สีส้มสีแดงครับฝาก FC ด้วยนะครับ
สวยมาก
ชุดแดง ชุดส้มแดง ชุดนี้มันค่ะ
นี่ครับ
ชุดนี้
ฝาก FC ด้วยนะครับใครมีโชคมีลาภ
ในการรับชมนะครับมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับ สาธุสาธุ
เจ้าแม่สบายทอง
นี่นะคะเจ้าแม่สบายทองเนาะ ตัวเลขก็ได้ไปเลยเด้อค่ะ
ได้ตัวเดียวนะครับผมเม็ดเดียว89
แม่ล่างนิดนะคะแม่ล่างร่างทรงแม่นิดเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เอา บอกตัวเลขให้แล้วเด้อค่ะ กับ แม่ย่าสบายทองเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาเขียนให้เนาะค่ะเนาะ2ตัว3ตัวเนาะค่ะให้ FC เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเห็นตัวใดแบบใดเนาะค่ะเนาะ เพื่อไปเห็นเป็น คนละตัวเลขกับที่แม่ล่างเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ดวงไปดวงมันเด้อค่ะ ชอบกระจัดเนาะค่ะเป็นแค่แนวทางเนาะคะเป็นแค่แนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะ
เดินทางกันมาที่
นี่ค่ะ
เขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้นะครับ
คลิปนี้ก็
มากเลยนะท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยหรือว่านารีภักดีเด้อค่ะ
1 ตุลาคม
คนละไลค์คนละแชร์เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ